ฉันมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนมีเขา ฉันไม่รู้หรอกว่าต้องสอนเขาแบบไหน เลี้ยงเขาแบบไหน ฉันรู้แค่ว่าต้องทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง
อันนี้คือกระปุกความดีนะลูก ถ้าหนูทำความดีได้ ก็ให้หนูพับหัวใจ แล้วหนูก็ใส่ลงไปในกระปุก แล้วถ้าวันไหนมันเต็มกระปุก หนูสามารถขอพรได้หนึ่งข้อนะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะอ่ะแม่ยกให้หนู
เฮ้ย ดูดิเด็กเก็บขยะว่ะ
ว้ายเด็กเก็บขยะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ทำไมวันนี้หนูดูซึมๆจัง
วันนี้หนูเก็บขยะที่โรงเรียน แต่เพื่อนล้อหนูว่าเป็นเด็กเก็บขยะค่ะ
หนูรู้ไหมลูกในการทำความดีอ่ะ เราต้องใช้อะไร
ใช้อะไรเหรอคะ
เราต้องใช้ใจลูก ถ้าเราทำความดีด้วยใจนะลูกนะ เราจะไม่สนคำพูดของคนอื่นเลย
วันนี้เท่าที่ครูมองดูห้องเรียนของพวกเรานะครับ สะอาดมากเลยไม่ว่าจะเป็นขยะก็ไม่มีนะครับ บริเวณโต๊ะเอี่ยมมากนะครับ ต้องขอชื่นชมเวรประจำวันวันนี้ด้วยนะครับอ่ะปรบมือให้กับเวรประจำวันด้วย
ช่วยกัน หนึ่ง
ถ้าวันไหนมันเต็มกระปุก หนูสามารถขอพรได้หนึ่งข้อนะ
จริงเหรอคะ ถ้าขอพรได้จริง หนูขอให้แม่หายป่วยนะคะ
ที่แม่ให้หนูทำความดี แม่ไม่ได้หวังให้หนูเพื่อขอพรนะลูก แต่แม่อยากให้หนูทำความดีด้วยใจ ตอนนี้ฉันสบายใจแล้ว ที่เขาสามารถเติบโตเป็นคนดีในสังคมได้